สำหรับท่า Tricep Pulldown นะครับ การยืนที่ถูกต้องนะครับ ยืนขานะครับตั้งฉากกับไหล่พอดีนะครับโน้มเข่าลงนิดนึงโอเค แล้วมือครับจับที่บาร์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะง่ายขึ้นมาสำหรับมือใหม่นะครับ โดยที่มันไม่ต้องล็อกท่า fix ท่ามากเท่าไหร่คือบาร์มันจะล็อกท่าให้อยู่แล้วครับทีนี้ กดบาร์ลง ทีนี้ล็อกข้อศอกไว้ข้างลำตัวนะครับขึ้นมาแค่ forearm นะครับขึ้นมาโน้มขึ้นมาแค่ forearm ประมาณนี้ครับล็อกกิ้งลงให้สุดเลยนะครับอย่างนี้ สังเกตนะครับตอนเล่นนะครับจะโน้มตัวลงนิดนึงกดหัวลง อย่างนี้ครับขึ้นสุดลงสุดล็อกข้อศอกไว้ครับ ล็อกข้อศอกไว้ข้างลำตัวเสมอครับอย่างนี้ โอเคต่อไปนะครับ จะใช้เป็นตัวนี้ครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาสักพักแล้วหรือ มืออาชีพที่ในการมีการออกกำลังกายแบบ weighttrainning ที่หนักอยู่แล้วนะครับอาจจะใช้เป็นเชือกตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายสาธิตให้ดูครับผม จะยืนเหมือนกันเลย ถ้ายืนเหมือนกันเลยครับ จะล็อกข้อศอกอย่างนี้นะครับแล้วดึงเชือกลงมาฉีกเชือกออกมาข้างหน้าข้างขานะครับอย่างนี้แล้วปล่อยขึ้นอย่างนี้นะครับ ล็อกโอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม